<laughs> จิ้ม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  แล้วก็ตบหัวไปทีนึง <laughs> ไปแล้วเพื่อนเราไปไวมากอะ เฮ้ยตรงนี้มีตู้ด้วยเนี่ยเพิ่งเห็น <laughs> ไปเพื่อน โดนฟาดไปก่อน โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับ killer ที่เพิ่งเข้าใหม่นั่นคือ The Red นั่นเองในคลิปนี้ก็จะมาขิง skin <coughs> มารีวิวความเก่งของเจ้าตัวนี้กันนะว่ามันเก่งแค่ไหนโดย skill ของเจ้าตัวนี้ก็เข้าใจได้ไม่ยากเนาะก็จะมี warp ตู้กับ warp ไปร่างเดิมที่เราวางไว้อะเพื่อทำการดักจุดวนเขาอะแล้วก็ใจโหมดกลางคืนถ้าเกิดชาร์จเต็มแล้วอะ ที่จะทำให้ skill เราไวขึ้น cooldown ไวขึ้น กับตัวเราจะติดสถานะไม่มีเสียงหัวใจในโหมดกลางคืนอะโอเคแล้วก็ในส่วน perk ที่จะเอาไปเล่นก็จะมีตามนี้เลยโดย add-on ม่วงจะทำให้เราเริ่มเกมมาเข้าโหมดมืดให้ทันทีอะแล้วก็ถ้าเครื่องสุดท้ายติดแล้วอะจะเข้าโหมดกลางคืนให้ทันทีโดยที่ไม่สนชาร์จเลยแล้วก็ถ้าเกิดเจอสัมผัสกับร่างปลอมที่เราทิ้งเอาไว้อะเขาจะติดสถานะหมดกำลังเวลา15วินะแล้วก็ add-on เขียวเนี่ยจะเพิ่มช่วงเวลาพลบค่ำหรือช่วงมืดให้อีก20วิเนาะแล้วก็ในส่วนของ perk ก็ตามนี้เลยมีบาร์บีคิวฟาร์มแต้มบวกหาคน กันเครื่อง2นาทีเสียงประสานที่แขวนตะขอสีขาวแล้วก็เครื่องบึ้มแล้วก็เซเลเบสที่ยิ่งตีคนที่ไม่ใช่ขายมุมอ่ะก็จะยิ่งเช็ดเลือดเร็วขึ้นเนาะโอเคก็ตามนั้น เดี๋ยวเราเข้าดูในเกมดีกว่าเดี๋ยวก็ดู เปิดมาก็เป็นด่านฟาร์มเลยอย่างนั้นเลย แล้วทำไมเขาไปไหน นี่ไง add-on เราจะมาให้แบบ เริ่มมาก็พลบค่ำเลยแล้วด่านเนี่ยพลบค่ำตรงไหนวะเอ้ย skin ที่สีทอง มันแบบ มัน ดูมือดิดูอาวุธที่มือดิมันหยีมากเลย ตู้ข้างใน โอเคไม่ได้ ล็อก กลับปะ โอเค2รอบไปนะ มันหลอกโดดไว้คนนี้ โอเค3เรียบร้อยโดนกั้นแล้ว โดนกั้นแล้ว คือผมก็ไม่เล่นมาสักพักแล้วตัวเนี้ยมา รู้สึกว่ากดเมาส์นี่คือกลับไปล่างปลอมใช่ไหมกด control ได้ไปที่ตู้ โอเคจะจำไว้แล้วกันวนไหม <laughs> กลับมาหาเฉยเลยโอเค พบค่ำน่าจะใกล้หมดแล้วนิดเดียวพบค่ำจะเริ่มเกมได้มันดีมากนะแต่ เราไม่ได้ warp เลยแหละประเด็น อยู่เครื่องนี้เจียวเล้าหมูมีตู้ด้วยเหรอ <laughs> นี่โคตรปั่นจัด โอเคเห็นคน ใครไปขายมุมนั้นเป็นเนียใช่ไหม ตุ๊บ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 เฮ้ยไม่เห็น โอ้โหแล้วเจอขายมุมโคตรเจ๋งเลยโอเคไม่เป็นไร เพื่อน ไอ้มันหลอกโดดเว้ยคนนี้มันสุดจัดมาก หลอกไปมา <laughs> โอเคไม่เป็นไร จะบงจะเบสเอาไปเก็บรอบหน้าก็ได้เอ้ยมีตะขอยนะตรงนี้ ปั่นต่อป่ะอะไรอย่างงี้มาตรงนี้ปะเนี่ย โอเคเราอ้อมก็ได้ เห็นนะ น่าเป็นสตีฟป่ะที่มาปั่นต่อไม่ใช่น่าจะเป็นเจคอะที่มาปั่น รออยู่ข้างหลังนี่อยู่เลยเนี่ยไปแล้วปะ ไม่รู้อะปล่อยกัน กำลังอ้อมมาช่วยแล้วหมูมีตู้ด้วยอะโคตรปั่นจัดเลยอะ ไม่รู้ว่าปั่นไหนด้วยฮะน่าฉีกให้เพื่อนก่อนปาไปตู้ก่อน บ้านนี้ปั่นปะ นี่ไง สวัสดีเพื่อน เราไม่มีออกตู้ไวอะมันก็จะแบบมันก็จะนานหน่อย ไม่เป็นไรแต่แค่นี้ก็ไวแล้วนะ ว่าดิ ที่ผมติดใจที่เราหมูมีตู้ด้วย <laughs> คือแบบมันปั่นจริงนะ เดี๋ยวง้างไกลเกิน ไม่ชินกับเมาส์เลยแต่นี่คือผมพยายามเล่นเมาส์ช้าอยู่ รู้สึกเล่นเมาส์เร็วแล้วผมสะบัดเมาส์แบบไวเกินไปอะ หมายเพื่อน โดนฟาดไปก่อน คือวนกับมันยากมาก แล้วผมโคตรชอบเลย คือเป็นตัวเดินตีว่าเล่นสนุกมากตัวหนึ่งนะเท่าที่ดูมาเนี่ย วนกลับมา เฮ้ย อยู่เดิมโอเค มาเพื่อนลงไม้ปรับ ไอ้ไม่ยอมลงไม้ เขาให้เปิกไรนะ โอ้โหโดดหน้าต่างไวจังเฮ้ย เอาว่ะ บอกกลับมา หาเพื่อนเขาให้เปิกไรอะแต่ตีไปเลยไงก็ถึง72ด้วยเว้ย ได้ไงเครื่องแรกเพิ่งติดด้วย ถ้ากระทืบเครื่องมันแบบโอ้โห2เครื่องเนาะไม่น่าไปทักเลย เขาปั่นแยกกันด้วยฮะ แล้วเหมือนต้นเกมเขาไล่ล็อกตู้อย่างเดียว ก็เลยไม่ได้แบบปั่นกันดีๆ แต่ก็โอเคฮะตามนั้น มาพบค่ำแล้วมาเจ๊ข้างหน้าไอ้วิ่งไล่ล็อกตู้ก่อนด้วย ค่อนข้างสุดจัด มาใครปั่นอยู่ไหน ไม่เห็นนะ กดตีมา ล็อกตู้อะล็อกตู้อะ นี่ไงเห็นเจ๊ข้างหลัง ไม่มีตู้อะ มีแค่ตรงนี้อันเดียว ซึ่งก็ไม่ได้แบบได้อะไรขึ้นมานี่ไงเจ๊พาอยู่นี่ หลอกไฟมาเพื่อน โอเค ช่วยจนได้ ไปทางไหน เข้าไหนปะอะไรอย่างงี้ น่าจะเข้าแมทเทพข้างหน้า เฮ้ยตรงนี้มีตู้ด้วยเนี่ยเพิ่งเห็น <laughs> เฮ้ย ตอนนี้ตู้มันเยอะขึ้นจริงๆเลยเหมือนมันเอามา เอื้อไอ้ตัวนี้เฉพาะเลยเนี่ยรถเข็นมีตู้ด้วย โคตรปั่นจัด เมื่อกี้ข้างไหนระเบิดต่อนะเอ้ยเห็นคนไกลๆ มาเพื่อน เข้าบ้านปะ ไม่ยอมเข้าด้วย เจ๋ ไล่กันเมื่อกี้เห็นคนนั่งฮิวอยู่ข้างหลังเนี่ย <laughs> ไปแล้วเพื่อนเราไปไวมากอะ เช้าแล้ว โอ้เจ็บสี่มีเกียวมาก่อน ข้างหน้ากระตู้นะโอเค ผมต้องเปิดพวยดูตู้เรื่อยๆตอนเนี้ย โอ้โห มันล็อกแปลกๆนะ hitbox เลยเนี่ยโอเคหรือผมไม่ชินเมาส์เร็วเมาส์ช้าไม่รู้ โอ้โหล็อกตู้นี้ น่าต้องไล่เคลียร์ปะไอ้ล็อกตรงล็อกตู้เนี่ย เหมือนเป็นคนกำลังไปช่วย โอเคปล่อยก่อนตอนนี้ทุกคนเจ็บหมดอะค่อนข้างง่ายอยู่เฮ้ยอยู่เป็นเมคคนนี้ มาไล่มา บนไม้ไหมซ้ายขวาอะไรอย่างงี้ ที่เมื่อกี้ผมกดตีร้อยแล้วเนี่ย โอเคไล่เมคดีกว่ายังไม่ซ้ำอะขอมันๆก่อนโอ้โหไม่น่ามันละ ซ้ำแล้วก็ได้วะปั่นไฟกันสุดจัดมาก ไหนเพื่อนบนไหนคิดดี บนบ้านเล็กวะเฮ้ย โอ้โห ลงไปเลยใครก็วนกันเลยงี้โอเคช่างมัน ผมน่าจะต้องคุมเครื่องโซนนี้เพราะว่าเขาปั่นไฟกันดุมาก โอเคมีตู้นะไปที่ดิเจอติ๊บเอาติ๊บแล้วกัน นี่ตายยากจำได้ โอเคโหสะบัดเมาส์ชนขากล้องไม่ใช่กล้องที่ขาไม้ไปทีนึง โอเครอบต่อไปถ้าเกิดผมจะเอาเกมง่ายผมต้องแขวนไม่ใช่แขวนเดี๋ยวผมต้องมาซ้ำสตีฟเนี่ยแล้วก็โมลี่เลย คือตะกินมันยึกหยีมากเลยดูมือผมเนี่ยมือยึกหยีจริงๆก็ได้ ผมว่าไอ้น้องไก่นี่แบบ เลอะเทอะนะ มารอบนี้เป็นแบบค่อนข้างยึกหยีจัดเลย ครบคำแล้วยังเลย โอเคตอนนี้ตู้ทุกตู้เริ่มไม่มี กั้นตู้นะผมว่าเขาจะปั่นแยกกันปะปั่นก่อนค่อยช่วยอะไรอย่างงี้นี่ไงครบค่ำแล้ว โอ้โหเครื่องจะติดอยู่แล้วอะคือสุดจัดมาก เอาไหมข้างในไม่ยอมเข้าด้วย รู้ว่าผมแบบ <laughs> รู้ผมจะเข้าตู้ รู้มากกับเราเนี่ย โอเคไว้ก่อนก็ได้ มีแต่เครื่องใกล้ติดกันนะตอนนี้ โอเคแขวนมา แล้ว perk ถ่วงเกมก็มีแค่แบบ perk เดียวด้วยแหละ โอ้โหนี่มันที่โล่งแจ้งเลย หมายเพื่อนเห็นตัวเราไหมน่าต้องเห็นแล้วแหละ ข้างหลังเป็น สตีฟป่ะเนี่ยสตีฟได้โมลี่นะแต่ยากเอ้ยติ๊กไฟแล้วกดตายยากด้วย เดี๋ยวไม่เท่ โอเคโมลี่มันกลางข้าวโพดได้เลยไป เป็นฉากกลางคืนด้วย <laughs> จิ้ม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  แล้วก็ตบหัวไปทีนึง แล้วก็ลากไปแดก ยึบ เออลุยโอ้โห โมลี่นานเกินอะเครื่องติดเลย คนเล่นเมาส์ช้าแล้วแบบโคตรจะไม่ชิน นายมีตู้นะดูพวยก่อนนะดูพวยก่อนจะเข้าข้างในปะ โอ้โหล็อกตู้อีกแหละเยอะเกินรู้ไหมปะ โดด โอ้โห ไอ้พวกนี้ตายยากโคตรสุดจัดแหละ ไม่เคยจะทำได้เกิดมาอย่างเงี้ยโคตรโหดเครื่องข้างหน้าเนี่ยบ้านเล็กเนี่ยใกล้ติดอะนะถ้าเขาฝืนปั่นนี่คือผมไม่น่าทันเพราะว่าผมไม่มีอะไรถ่วงเกมเลยนี่ไงจะติดแล้วเนี่ยไอ้เจ๊กเจ็บอยู่ด้วยนะเนี่ยโอ้ว่ะเขาไม่ฝืนด้วย ถ้าเกิดเขาฝืนปั่นนี่ผมไม่ได้แล้วเนี่ย โอเคถ่วงเกมมาก่อน เขาวิ่งออกไปไหน อยู่หลังนี้ ไม่ใช่ เป็นเมคเฉยเลย ตอนนี้มีใครใกล้ตายแล้วเนี่ย โอเคผมไล่เมคก็ได้ไม่เป็นไร ค่อนข้างคุ้มเลยตอนนี้ ฝั่งนี้ ออกมาละ กันอ้อมไปช่วยไปเนี่ยนี่ไง มาผมไม่สนแล้วฮะเซตเดอะบงเซตเดอะเบสนั่นแหละ ไล่คนนี้ให้ตายไปเลยมา คนนี้ตายยากจำได้อยู่ฮะเขาล่าไปไกลแล้วเนี่ยตายยาก <laughs> ค่อยๆดูมือผมด้วยนะ ค่อยปั่นต่อวะรีโมลีเลยกัน โอ้โหโมลีช่วงพบค่ำอีกแล้วแล้วมียาเซนเซอร์ด้วย จิ้ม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 มา มัน skin ที่มันสวยนะผมชอบดิ มันสวยกว่าร่างธรรมดาอีกอะ คือมันเหมือนแบบได้ feel เหมือนตุ๊กตาผีนะเท่าที่ผมดูมาเนี่ยสุดยอดมาก อย่าล็อกตู้ มีคนมาปั่นต่อไหมไม่มีแต่เครื่องอยู่นี่หมดเลยกี่เครื่องเนี่ย3เครื่อง คือนู่นน่ะปั่นปะ เจ๊ โอ้โหล็อกตู้ โอเคไหนก็พบค่ำละหาคนก่อน เฮ้ยเจอ อยู่นี่โอ้โหกว่าจะเจอ เหมือน regroup อยู่วะน่ะ เหมือน regroup อยู่ ที่ผมเอาเซนเบสมาทำแมวอะไรวะเนี่ย ไอ้วิ่งฉีก ไม่ รอก่อนตรงไม้แหละ เอาว่ะ เอาว่ะ <laughs> คนนี้มันรู้อันนี้มันรู้เยอะมากๆ <laughs> วิ่งกงวิ่งกลับอยู่วะเนี่ย คือตัวละครเนี่ยมันยืดหยุ่นมากนะ คือถ้าเกิดเขาแบบวิ่งกลับมาแล้วแค่ปล่อยไม่ warp แค่นั้นแหละคือแบบค่อนข้างเล่นสนุกจัดๆเลย โอเคจะปล่อยตายไหมยังอยากโมลิอีกคนหนึ่งอยู่นะ คิดว่าไม่น่าช่วยนะดู แถบเขาเดียวจะหมดแล้วเนี่ยมาดิใกล้พบค่ำแล้วโอ้โหไอเพลงเอฟเฟกต์มันดังดังโอเค พบค่ำแล้วฮะคนนั้นปล่อยตาย เจก็หาไม่เจอแต่ถ้าเกิดเรา warp ไปตู้ใกล้เจกอะมันจะ นั่นนะมีเสียงแจ้งเตือนเหมือนลีเจียนอะขอดูหลุมก่อน ไม่รู้หลุมอยู่ไหนด้วย อ๋ออยู่กลาง map โอ้โห เดินหาแบบนานจริงฮะนานแบบนานมากเอ้ยเปิดอยู่ โอ้โหไม่ทัน เขามาซุ่มเปิดดิเฮ้ยย่อๆตัวเองปล่อยเพื่อนตายนะถ้าเกิดมีโนวันเมื่อกี้ที่เท่เลยโอเคช่างมันนะโอเคก็จีผม เอาแหว ออกด่านไปทีสวนสำราญด้วยนะ <laughs> ชื่อด่านแบบโคตรอย่างชอบอะมา add-on พบค่ำอะ ผมว่า add-on นี่มันดีนะ คือทำให้เราแบบ warp อะไรก็ง่ายอะหาคนเลยต้นเกมก็ง่าย ไม่เจอ บ้านใหญ่ไหมผมไม่ใหญ่ก่อน อยู่ข้างล่าง ทางลงไหนเนี่ย ทางลงแบบโคตรหลวยถ้วย โอเคบ้านใหญ่ไม่ไรอะไล่คนนี้ดีกว่านี่ เอ๋บัดดีผู้เจริญ มาด้วยปัญญาโหเก็บลายบนโคตรโหดเลยใครไปขายหมูนะเม็กใช่ไหมเฮ้ยไปแปลกนะ ผมคิดเอง นะคิดเอง มาไปไหนเขาบ้านใหญ่เหรอตู้หน้ามีอยู่นะ <laughs> คือถ้าต้นเกมเขาไม่ได้แบบ ล็อกตู้นี่คือแบบเรียบร้อยไม่มีไม้นะข้างหลังเนี่ย ข้างหน้ายังไม่ชินด่านใหม่อะด่านใหม่มันไม่ค่อยมีไม้เท่าไหร่ ขอตีเก็บเซตเบสก่อน โอเค แล้วก็ warp กลับไปตู้ที่เขาแบบ ล้มเมื่อกี้ มาช่วยป่ะเนี่ย โอเคพังบูนก่อน มีคนอยู่ใกล้ๆด้วยนะ ที่ท่าพังบูนมันน่ารักจังเลยตกกลางอากาศเฉยเลย โอเคลากมาตะขอให้นะก่อนนะมาเช้าแล้ว โหปั่นอยู่ใกล้ๆโอ้โหข้างหน้านั้นไม่มีเครื่องเลยเหรอมาไล่คนนี้ดีกว่ากำลังเสกบูนอยู่ไข่วะน่ะ เจ๋นี่ไง โดนขังด้วยเพื่อน เชี่ยผมรอ skill มาก่อน เฮ้ยหน้าต่างนี้โคตรสุด นี่มันแมสอะไรวะเนี่ยแมสเทพเวอร์ชันแบบเปลือยมาเลยอย่างงี้ มาดิเพื่อน เอาว่ะเขาฉีกแน่เขาเล่นเป็นคนนี้ คนนี้แบบรู้เยอะ โอ้โหรอบวนที่โคตรโหดอะโอเคดักฝั่งนี้ดีกว่า มาเพื่อน จะยากกันหน่อยนะ แต่ยากใช่ปะ โอเคไม่ทัน รอบวนที่โหดจริงทุกคน แต่โชคดีที่มันเป็นขอบ map อะ บุรีไม้นี่อันหนึ่งหน้าต่างนี่อันหนึ่งมันเหมือนเป็นแมทเทพเวอร์ชันแบบเวอร์ชันเปลือยๆอะ <laughs> ใครปั่นก็แก๊กกันนะวะเนี่ย ไม่ทันหรอก ไอ้ผมเนี่ยไม่ทันหรอกหลุดปะเนี่ยอย่านะโอเค โอ้โหแล้วคนนี้ไปขายมุมด้วยเนี่ยขี้เกียจบัฟจะจัดเลย มีตู้ป่ะข้างหน้า มีอยู่แต่ไกลอยู่ฮะตู้ข้างหน้าเนี่ย ล็อกไหม <laughs> โอเคอ๋อคนนี้ไม่ใช่หายมุมเป็นเม็กผมนึกว่าคนนี้เป็นเม็กก็เนี่ยคนนี้เป็นเนียโอเคตัวละครเดินตีที่เล่น สนุกมากกับตัวหนึ่ง มาเอ้ยข้างหน้าเป็นตู้อยู่คนเจ็บเฟิงหมินป่ะ สวัสดีเพื่อน โอ้โหล็อกตู้ อยู่ดีก็โดนล็อกตู้เฉยออกมาข้างหลังนี้ เฮ้ยป่ะน่ะเอ้ยออกไปแล้ว เดี๋ยวกดผิดกดไม่ทันเพราะยามเสกบุญถ้าเกิดไปซ้ำนี่คือ ง่ายเลยเนี่ย สวัสดีเพื่อนโอ้โหนี่แม่อะไรอีกเนี่ย หลอกไฟมา มองอะไรมองทางไหน ด่ามันขาวใช่เพื่อนมองไม่ถนัดใช่ไหม ตอนที่มันไม่เจอไม่ก็ดีเลยเนี่ยแต่โอเคยังมันอะเป็นขายมุมก็ไม่อยากเจอเท่าไหร่ ไหนก็แบบเอาเซตเดอะเบสมาแล้วไอ้ปั่นบ้านใหญ่ด้วยใช่ไหมน่ะล็อกตู้ไหม โอ้โหล็อกตู้ ล็อกสองอะไร โอเคผมแค่มาไล่ที่ก่อน เพราะว่าไปขายมุมไหมอย่าไปฝืนไล่มันขนาดนั้น ไปกัน เจ๋ไอ้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตรงนี้ไว้เนี่ย อ๋อเป็นนกเนีย โอเคจะฝืนวนปะ จะว่าไปตู้ก็ได้นะแต่ข้างไม่รู้ข้างหน้ามีตู้ป่ะข้างหน้าไม่มีตู้ พยายามเปิดดูบวยก่อนโอ้โหรอบวนที่โคตรห่วยเลย ไหนเพื่อน หน้าต่างที่มันแบบ มันห่วยเอาจริงๆด่านใหม่ผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่อะ แทงหลังเนี่ยลืมคิดเลย <laughs> โอเคที่เหลือผมจะไปไล่ ใครนะไล่เมกก็ได้อะไม่เป็นไร โอเคนั่งฮิวนี้อยู่ มา เฮ้ยเขาตู้จะแทงหลังโอเคไล่คนนี้ดีกว่าอันนายมีตู้อยู่พยายามเปิดพวยดูก่อนนะ เดี๋ยวกดไม่ทัน เฮ้ยวิ่งฉีกด้วย มาเพื่อนคนที่วิ่งฉีกเป็น คนนี้เป็นคนทุยคนที่จูเป็นสุดในกลุ่มไปละเท่าที่ดูนะ ไอ้อยาก <laughs> ใจนิ่งมาก โอเค ผมว่าเสาด่านนี้ดูแปลกๆนะดูดิมันค่อนข้างแบบเหลี่ยมแปลกๆอะ โอเคแขวนไหม เฮ้ยเจอเนีย ไม่ไล่อะขึ้นบนนี่ดีกว่า ล็อกตู้วะเนี่ยผมวาร์ปผิดตู้เพราะว่ารอบแรกผมวาร์ปตู้หลัง นี่ไงนี่เป็นตู้หน้ามัน โดนล็อกแน่นอน สวัสดีเพื่อนเดี๋ยวผมตามรอยใครเนี่ยไอ้ข้างหน้ารอยใครวะเนี่ย มาไล่นี่ก่อน ไอ้ค่อยๆปีนกลับด้วยเว้ย จุดบนโคตรสุดยอดมาเซตเบสนะ บนไหนคิดดีนายไปตู้ไหมไม่มี รถกระบะโง่ๆหนึ่งวนปะ มาเพื่อน ไม่ยอมวนฉี่เลยละกันใครก็วนกันเลยอย่างงี้ มองหลังเยอะเกินอ่ะเราอะ <laughs> ผมว่าถ้าเกิดเราจำด่านได้แต่ละครเล่นสนุกมากเลยเนี่ย เฮ้ยใจเย็นน้องเนียปั่นสองด้วยนะเนี่ย เห็นไปขายหมดแล้วผมไม่ไล่ได้แบบสบายใจเลย ระเบิดมา โอเคผมไล่อะนะไม่สนแล้ว เพื่อน ลงไม้เลยใครก็วนกัน โอ้โหบ้านใหญ่ติดเฟิงหมินเนียนปั่นแน่นอนนะดูทรง ผมไล่คนนี้นะคนนี้ตายแล้วคนนี้ได้ โอเคผมจะมาเรียกคนนี้แหละมาเพื่อนข้างในไปตู้เปิดพวยก่อน ลงไม้ซ้ายขวา เอ้ยตายยาก ไม่ยอมกดตายยากกระโดดไปก่อน แง่ skin เราแบบมือมันยาวไง โอเคผมต้องไปที่ถนนโล่งๆก่อนนะจะได้แบบฉากสวยๆไปทำปกหน่อย โอ้โหเหลือ2เครื่องแล้ว โอเคผมจะติดเล่นไม่ได้เนี่ย น่าต้องให้ตายแบบเป็นคนไปก่อน ไอ้คนที่เสียงกรี๊ดแปลกๆมากเลย เท่จังเลย <laughs> เห็นเฟิงหมิน เพราะว่าในโหมดนี้มันเห็นเซอร์ง่ายไปแบบหนึ่งนะโคตรอย่างชอบเลย น่าไม่มีตู้ด้วย จะขึ้นบนปะ ไม่เข้าข้างหลัง โอเค ผมพยายามดูว่าเขาจะแบบเลี้ยวซ้ายปะอะไรอย่างงี้ เอ้ยมีลมไม้เหรอ มีลมไม้ก็โดนไปก่อนนะบัตรลัดขึ้นแล้ว มากดตีก่อนเอ้ยเดินตีคือ เรามี save the best นะ <laughs> โอเคคนนี้ก็ โมลิได้ มากลางบ้านดีกว่า จะได้แบบเลท่อหน่อย หวังว่าคงไม่โดนเซ็นเซอร์นะ ไอ้นี่ก็มืดจนไม่เห็นสกรีนเลยให้ตายเหอะ โอเคมืดอย่างนี้ก็ดีไปอย่างหนึ่งคลิปจะได้แบบไม่เสี่ยงโดนติดเหลือง ริบหายไปเลย <laughs> โอเคข้างบนบ้านใหญ่ปั่นเรียบร้อยแล้ว ใครเนี่ยมั่งเอ่ยเครื่องหลังดูหน่อย ตี้นี้เขาไม่ค่อยล็อกตู้นะ เท่าที่ดูเนี่ย นี่ไงกลางแมป น้องเนียปั่นอยู่ โอเคผมไล่เนียได้เดี๋ยวมา สวัสดีเพื่อนถ้าออกตู้มันง้างไก่นะมันจะเป็นตัวละครที่สนุกมาก ไล่เมคคนนี้ดีกว่า เมคคนนี้แค่แบบเฟสแรกอยู่ จะบนไม้อ่ะคิดดีนะ ไหนเพื่อนรอบบนโคตรอย่างแคบอ่ะ ไหนเพื่อนโดดปะ ไอ้นี่มันคนนี้มันรู้อ่ะวิ่งฉี่เป็นด้วยปะ ลงไม้ปรับ วนกลับมาอีกรอบหนึ่ง เฉยเพื่อนเฮ้ยโดดกลับด้วย หน้าตู้อยู่ โอเคดักเฮ้ยจะวน2แผ่นนี่วะ มาถ้าเกิดรอบนี้ผมต้องดักฝั่งหญ้าเนี่ยฝั่งกอหญ้าเนี่ย เอ้ยหน้าต่างวะน่ะ ไม่เฮ้ยแต่ยากติดคือใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคอุ้มเลย จริงๆถ้าเกิดผมจะเอาแบบ confirm เก็บสีผมต้องไปหาน้องเนียนะ แต่โอเคขอเล่นมันๆก่อนแล้วกัน ใกล้มืดแล้วน่าจะหาคนง่ายอยู่ มา ใกล้พบค่ำแล้วฮะเอ้าปล่อยตายโอ้โหตอนนี้มองเลี้ยงแค่2คนเองใช่ไหมเนี่ย เจอหลุมก่อนเซอร์ สวยอยู่ แต่ประตูแม่งอยู่คนละโลกเลยอะตอนเนี้ย คือแบบ <laughs> โอเค ตอนนี้มืดแล้วฮะไปไหนได้ไวแล้วก็ไกลอยู่ โอ้โหล็อกตู้ โอเคถ้ามืดอย่างนี้ก็ warp ได้ไวอะอีกตู้นึงอยู่โคตรไกล ไปทันไหมเนี่ย โอ้โหนี่ก็ล็อกตู้ เขาล็อกอะไรเขาป่านนี้วะเนี่ย เฮ้ยเจอ อยู่ข้างหลังนี่เองไม่อยู่ตู้นู้น โอเคกำลังเปิดประตูนู้นอยู่นู้นอยู่ เนี่ยอยู่เนียนอยู่เลยเนี่ยหมาเพื่อนเราเห็นเป็นตัวเป็นขาวๆเป็นวุ้นเลย หมาเราไปเซตเบสไปว่าอะไรต้องเก็บของดีไว้ที่หลังไงล่ะโอเคเปิดพวยก่อน ไม่เข้าตรงนี้ด้วย เพื่อนอันน่า จับหลังมา คนที่หมดนี้ได้ปะไม่น่าได้นะน่าจะ แขวนเขาแค่เฟสเดียวอยู่อะนี่ไงยังไม่ได้โอ้โหอย่างเซ็งเลย โอเคฮะตานี้2คนก็2คนก็สนุกเหมือนกัน โอเคก็เป็นไงบ้างครับสำหรับตัว The Dredge เดอะนั่นแหละ <laughs> คือผมมองว่าเป็นตัวละครที่เดินตีค่อนข้างที่สนุกมากๆตัวหนึ่งคือ skill มัน warp skill มันดักไม้มันคุมโซนไปไหนก็แบบก็ไวแล้วก็ไกลอะดักไม้อะไรก็แบบก็วนกับมันยากอะ ถือว่าเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์สำหรับเซอร์ยุคนี้นะ แต่ทางแก้ก็ง่ายๆอะก็วีฉีกถ้าเกิดมันไม่มีไม้อยู่ใกล้นี่ก็เจ็บอะแต่ถ้ามีนี่คือแบบโหตัวนี้แบบโดนแก้ทางง่ายเอาเรื่องกันนะ โอเคเรามีแต้ม30,000ก็ จีผม